ผม ศาสตราจารย์ดรอุดม ทุมโฆสิต ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะรัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้านะครับ กระผมสำเร็จปริญญาโทเกียรตินิยมดีมากจากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ โดยได้รับนะฮะปริญญาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นก็ไปเป็นนะฮะคณบดี อยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาเรียนปริญญาเอก ในหลักสูตรพัฒนาบริหารศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะครับ แล้วก็จบปริญญาเอกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลังจากนั้นก็โอนมารับราชการที่คณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์จนกระทั่งถึงปัจจุบัน สำหรับการทำงานเนี่ยผมมีความใฝ่ฝันอยากที่จะเป็น นักรัฐประศาสนศาสตร์ที่ดีนะครับ แล้วก็คิดว่าสายวิชานี้เป็นสายวิชาที่ที่ ที่ทำแล้วสนุกสนานเป็นประโยชน์กับสังคมนะ จึงมีความตั้งใจพิเศษที่จะมาเรียนในสายวิชานี้ แล้วตัววิชาเองก็จูงใจให้ผมรู้สึกสนุกในการ ในการศึกษาเล่าเรียนในการค้นคว้าหาความรู้ ในแง่มุมต่างๆนะครับ แล้วก็มีความ ปรารถนาที่จะนำความรู้นั้นไป ไปช่วยในการพัฒนาประเทศ นะแล้วก็ช่วยในกิจกรรมต่างๆของสังคมนะ ทำให้การศึกษาของผมเนี่ยระหว่างการสอนหนังสือ กับการไปช่วยเหลือส่วนราชการต่างๆในการทำกิจกรรมต่างๆก็เป็นเป็นเป็นกิจกรรมที่ทำคู่กันมาตลอด ผมผมรู้สึก ดีใจที่ได้มีการริเริ่ม ที่จะให้เกียรติแล้วก็แสวงหาผู้ที่สมควร จะได้รับการรางวัลนะของของสมาคมศิษย์เก่า แล้วก็รู้สึกดีใจที่ที่ที่ตัวเองก็เป็นหนึ่งในร้อยคนที่ได้รับการคัดเลือกขึ้นมา โดยคิดโดยโดยโดยคิดว่าตัวเองก็ไม่คาดฝันว่าจะได้รับเลือกนะครับ และเมื่อรับเลือกมาแล้วก็รู้สึกดีใจนะ แล้วก็อยากที่จะ ใช้นะเมื่อได้รับเกียรตินี้แล้วก็อยากจะ รักษาเกียรติ นะอย่างนี้ต่อไป โดยพยายามที่จะทำงานให้เต็มที่แล้วก็พยายามสอนนะนักศึกษา ก็ตามหรือใช้ความรู้เพื่อเป็นประโยชน์กับส่วนราชการก็ตามเนี่ย พยายามทำให้เต็มที่นะครับ